สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง New New Eat Food นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาชวนทำเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนแบบนี้เลยค่ะ ตัวเนื้อเค้กนะคะ วันนี้เราจะทำเนื้อเค้กเป็นเนื้อสปันนะคะ ราดด้วยซอสมะพร้าวอ่อนแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นไปเตรียมส่วนผสมในการทำกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีดังนี้นะคะ จากนั้นเราไปทำซอสมะพร้าวกันได้เลยค่ะ ซอสมะพร้าวนะคะ ใช้น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะครึ่งหรือ 23 กรัมค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะตามด้วยแป้งกวนไส้ 1 ช้อนโต๊ะหรือ 10 กรัม ใครไม่มีแป้งกวนไส้เป็นแป้งข้าวโพดแทนได้ค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ 2 ช้อนโต๊ะครึ่งหรือประมาณ 50 กรัมค่ะ และก็จะตามด้วยกะทิค่ะ 5 ช้อนโต๊ะหรือ 75 กรัมค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการเปิดไฟกลางได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ 100 กรัมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการคนส่วนผสมนะคะ ต้มไปกวนไปเรื่อยๆแบบนี้จนเขาเริ่มเดือดแล้วก็มีความเหนียวข้นขึ้นประมาณนี้ค่ะ แบบนี้ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ เราจะใส่เนยสดนะคะ 1 ช้อนโต๊ะหรือ 15 กรัม ตัวนี้เป็นเนยสดจืดค่ะ ใครจะใช้เนยสดเค็มก็ได้ตามชอบได้เลยค่ะ เราจะคนให้เนยเขาละลายจนหมดได้เลยค่ะ หลังจากเนยเขาละลายจนเกือบหมดแล้วนะคะ เราก็จะพักตัวซอสมะพร้าวนะคะ ไว้ค่ะ ใส่ชามแบบนี้นะคะ ห่อด้วยพลาสติกแรปค่ะ จากนั้นมาทำส่วนของ ตัวเค้กสปันจ์ใบเตยกันได้เลยค่ะ เราเตรียมแป้งเค้กค่ะ 7 ช้อนโต๊ะหรือ 105 กรัมค่ะ ทำการร่อนแป้งเค้กให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากร่อนแป้งเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราเตรียมผงฟูค่ะ ผงฟูเราใช้ 1 ช้อนชานะคะ หรือประมาณ 4 กรัมค่ะ และก็จะตามด้วยน้ำตาลนะคะ 6 ช้อนโต๊ะหรือประมาณ 90 กรัมค่ะ จากนั้นเราก็จะตามด้วยเกลือค่ะ 1/4 ช้อนชาค่ะ และก็จะตามด้วยผงใบเตยนะคะ 2 ช้อนโต๊ะหรือ 20 กรัมค่ะ และก็จะตามด้วยน้ำมันค่ะ น้ำมันเราใช้ 6 ช้อนโต๊ะหรือ 60 กรัมค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ และตามด้วยไข่ไก่เบอร์ 2 ค่ะจำนวน 3 ฟองนะคะ ตอกไข่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ตะกร้อไฟฟ้านะคะ คนส่วนผสมก่อนเล็กน้อยค่ะ ค่อยทำการตีค่ะ เราจะตีด้วยสปีดกลางค่ะ เป็นเวลา 1-2 นาทีนะคะ ให้ส่วนผสมเขาผสมเข้ากันดีก่อนค่ะ พอส่วนผสมเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เราเตรียมสารเสริม SP ค่ะ 9 กรัมนะคะ ตัวนี้จำเป็นต้องใช้ค่ะ นี่นะคะ ก็ใส่สารเสริม SP ลงไปนะคะ เราก็จะตีด้วยสปีดสูงสุดค่ะ ตีจนเขา ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ จนเขาเนี่ยค่ะ ขึ้นฟูขาวๆประมาณนี้ค่ะ ย้ำนะคะ SP ที่ขึ้นฟูเขาก็จะมีความเหนียวข้นและก็ขาวๆประมาณนี้นะคะ 2-3 นาทีค่ะ พอครบเวลา 2-3 นี่ค่ะ พอครบเวลาเนี่ย 2-3 นาทีเนี่ยเขาก็จะมีความเหนียวข้นนะคะ แล้วก็จะทำการปาดชามอีกครั้งหนึ่งค่ะพอปาดชามแล้วนะคะ เราจะใส่สีผสมอาหารเล็กน้อยค่ะ ใครไม่ใส่ก็ได้ตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการตีด้วยสปีดสูงสุดอีกประมาณ 2 นาทีค่ะ นี่นะคะ พอครบเวลา 2 นาทีนะคะ เราก็จะปาดชามอีกครั้งหนึ่ง สาเหตุที่เราปาดเยอะๆคนส่วนผสมเยอะๆนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวน้ำมันเขาไปนอนก้นค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใส่นมข้นจืดค่ะ 3 ช้อนโต๊ะครึ่งหรือ 53 กรัม เราจะค่อยๆทยอยแบ่งใส่นะคะ ใส่ทีละนิดค่ะ ค่อยๆเทใส่ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เราก็จะใช้สปีดต่ำในการตีส่วนผสม ระหว่างการเทนมนะคะ ใครไม่มีนมข้นจืดเป็นนมสดก็ได้ค่ะ ตามชอบได้เลยค่ะ นี่ค่ะ พอเทเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วก็ปาดชามอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะตีด้วยสปีดสูงสุดอีกประมาณ 2 นาทีค่ะ นี่ค่ะ พอครบเวลา 2 นาทีเราก็จะปาดชามอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็จะตีด้วยสปีดต่ำค่ะ อีกประมาณ 1 นาทีค่ะ เพื่อเป็นการตัดฟองอากาศค่ะ นี่นะคะ พอครบเวลา 1 นาทีเราก็จะปาดขอบชามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เตรียมพิมพ์ได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้พิมพ์ขนาด 2 ปอนด์นะคะ รองด้วยกระดาษไขให้เรียบร้อยประมาณนี้ แล้วก็เทเนื้อเค้กของเราลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เคาะเล็กน้อยเป็นการไล่ฟองอากาศค่ะ และนำเข้าเตาอบค่ะ เราใช้อุณหภูมิในการอบก็คือ 160 องศา ใช้เวลาในการอบคือ 30-40 นาทีค่ะ เราก็จะรอจนครบเวลาได้เลยค่ะ พอครบเวลารีบคว่ำเค้กนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะพักให้เขาพออุ่นๆนะคะ แล้วก็ตัดแบ่งได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำการแบ่งเป็น 3 ชิ้นค่ะ ค่อยๆตัดแบ่งประมาณนี้ค่ะ นี่เนื้อเค้กที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ พอครบ 3 ชิ้นแบบนี้ค่ะ เตรียมวิปปิ้งครีมค่ะ วิปปิ้งครีม 300 กรัมค่ะ วันนี้เราใช้เป็นวิปปิ้งครีมชนิดหวานค่ะ เลยไม่ต้องเติมน้ำตาลนะคะ จากนั้นก็จะใส่ถุงบีบได้เลยค่ะ เรามาทำการแต่งหน้าเค้กค่ะ เราก็จะทำการบีบตามคลิปได้เลยค่ะ บีบเป็นเส้นกลมๆแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยปาดให้เรียบประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เนื้อเค้กชั้นที่2ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็บีบไปแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ถุงบีบแบบนี้นะคะ เพื่อให้สะดวกในการปาดครีมค่ะ อันนี้ก็เป็นชั้นที่ 3 คือชั้นสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วก็บีบใส่ครีมให้เสร็จเรียบร้อยหมดเลยได้นะคะ ด้านข้างเราก็จะบีบเส้นประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ พอบีบครีมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการปาดครีมให้เรียบได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะปาดให้เรียบอีกครั้งหนึ่งด้วยไพ่แบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆปาดไปค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ หัวบีบค่ะ ตัวนี้เป็นหัวบีบ 1M ค่ะ แล้วก็ค่อยๆวาดไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการตัดแบ่งค่ะ เพื่อที่จะใส่ซอสมะพร้าวค่ะ อันนี้ตัดแบ่งขนาดตามชอบได้เลยค่ะ พอตัดแบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่ซอสมะพร้าวตามชอบได้เลยนะคะ ก็จะตัดใส่ทีละชิ้นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ใส่ซอสมะพร้าวได้จุกๆได้เลยค่ะ พอใส่ซอสมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะแต่งด้วยใบเตยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนของเราค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ